จบแล้ว
อ๋อ
อืม ใช่ไหมถูกถูกถูกต้องไหม อืม โอเคไป นั่นแหละ นี่จะให้เด็กมันกินข้าวกลางวันแค่นั้นจะไปกินอะไรมาก ไม่ได้เอา
ไม่ใช่มีอะไรมันก็ต้องคุยกันไม่ใช่จะมาแบบจริงๆอะผมก็ไม่อยากจะมีปัญหากับใครหรอกเราก็หน่วยงานเหมือนกัน
อืม อืม
ถูกไหม
อืม
อย่างท่านก็เป็นช่างท่านก็รู้ระเบียบดีว่ามันควรจะยังไง
อืม อืม
ลำพังบ้านเล็กๆแค่นี้มันจะไปมีอะไร
ไม่เขียนอะไรมาก
นะ
เด็กมันจะได้กินข้าวกินปลามานิดๆหน่อย
ใช่ไหมล่ะ
เอออ่า
เออมีอะไรก็บอกกันไม่ใช่ว่าท่านจะมาบอกเฮ้ยมันตรงนั้นตรงนี้เออมันของมันครบก็คือครบ
อืม อืม
แค่นั้นแหละ
อืม
ถูกไหม
อืมมันจัดการในคนละนี่นะโอเคเนาะ
อ่า
อ่าเรามีอะไรอีก หมดแล้วเนาะเราจะเข้าพบนายกเขาเรื่องนั้นตอนไหน
นี่แหละรอเพราะว่าผมจะ
เขายังไม่เลิก
เหรอ
อืม ยังไม่เลิกยังไม่จบ เขายังประชุมอยู่ คงคงจะตอนนี้ก็คงไม่ทันหรอกมั้งเพราะว่าจะต้อง ต้องบ่าย
อืม
เพราะว่าคงจะต้องบ่าย เพราะวันนี้อาจจะไม่ได้เลยเพราะว่าตอนนี้ยังไม่เลิกเลยประชุม
ตรงนี้หมู่สองนะ
สองครับ ผิดตรงไหนเอ่ยไม่มี
ไม่มีไม่มีถูกต้องเรียบร้อย
ไม่มีถูกต้องหมดก็พิมพ์ให้เรียบร้อย
อ๋อ
อืมใช่ไหมชื่อถูกต้องไหม
ถูกต้องถูกต้อง
อืม
โอเค
ใช่ไหมกี่ชั้นเดียว
โอเคถูกต้อง
อืม ต้องเนาะโอเค จะรอเขาแกมา